งานหิน งานยาก ต้องฝ่าฟัน ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของ Associated Press ระบุว่า Apple CEO Tim Cook is fulfilling another Steve Jobs vision หมายความว่า CEO Apple Tim Cook กำลังทำให้วิสัยทัศน์อีกอย่างหนึ่งของ Steve Jobs ผู้ล่วงลับเป็นจริงขึ้นมาได้ค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ เราได้เห็นคำว่า a tough act to follow จากประโยคในข่าวที่ว่า Apple co-founder Steve Jobs, who died in 2011, was a tough act to follow. หมายความว่าความสำเร็จของ Steve Jobs ผู้ก่อตั้งบริษัท Apple ที่เสียชีวิตเมื่อปี 2011 นั้น ถือเป็นงานยากที่จะสานต่อความสำเร็จได้ค่ะ คำว่า a tough act to follow ในที่นี้เป็นสำนวนนะคะ หมายถึงงานยาก งานหิน หรือเรื่องยากที่จะสานต่อความสำเร็จจากคนเก่งได้นั่นเองนะคะ สามารถใช้แทนได้ว่า a hard act to follow ให้ความหมายเดียวกันเลยค่ะ คำว่า a tough act to follow จะคล้ายกับคำพูดที่ว่า to fill a big void คำว่า void ในที่นี้เป็นคำนามนะคะ หมายถึงพื้นที่ว่างนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น After Pete quit to run his own restaurant, his sous chef has a very big void to fill. หมายความว่าหลังจากที่พีทลาออกไปเปิดร้านอาหารของตัวเอง ผู้ช่วยเชฟเลยเจองานหนักที่ต้องสานต่อหน้าที่สำคัญของพีทค่ะ อีกสำนวนที่เราได้เห็นในข่าวนี้นะคะ คือคำว่า have big shoes to fill หมายความว่างานใหญ่ที่ต้องสานต่อความสำเร็จจากคนเก่งอีกทอดหนึ่งนะคะ หรืออาจจะแปลสวยๆได้ว่าสืบทอดตำนานนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างจากข่าวนี้กันค่ะ Tim Cook seems to be doing so well at it that his eventual successor may also have big shoes to fill. หมายความว่าดูเหมือนว่าทิมคุกทำหน้าที่นี้ได้อย่างดีเยี่ยม จนอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนที่จะเข้ามารับช่วงต่อจากเขาอย่างแน่นอนค่ะ ไปดูกันต่อที่สำนวนที่ว่า measure up และ measure up to คำว่า measure เป็นกริยานะคะ หมายความว่าวัด ประมาณหรือกะนั่นเองนะคะคำว่า measure up to มักถูกใช้ในบริบทที่ว่าถูกคาดหวังให้ทำในสิ่งที่ไม่ง่ายเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น No matter how hard I have tried, my work doesn't quite measure up to my manager's high standards. หมายความว่าไม่ว่าฉันจะพยายามมากมายแค่ไหน งานของฉันก็ยังไปไม่ถึงมาตรฐานอันสูงส่งของผู้จัดการอยู่ดีค่ะ แล้วไปดูการใช้คำว่า measure up ที่ให้ความหมายว่าถูกคาดหวังให้ทำในสิ่งที่ไม่ง่ายนะคะ ตัวอย่างเช่น Alex has signed up many times for singing contests, yet he hasn't heard back at all. He believes he would never measure up. หมายความว่า อเล็กสมัครแข่งร้องเพลงมาหลายรายการแล้ว แต่ก็ยังไม่ถูกเรียกตัวไปสักที เขาเลยคิดว่าเขาคงไม่ดีพอค่ะ ทีนี้ถ้าอยากจะบอกง่ายๆว่าทำได้ตามเป้าหมายนะคะ สามารถใช้ได้ว่า meet expectation หรือคำว่า meet requirements แต่ถ้าอยากจะบอกว่าทำได้เกินกว่าเป้าหมายแล้วก็สามารถใช้ได้ว่า beat expectation ตัวอย่างเช่น The soccer team beat everyone's expectation to finish among top three in the league, having been an underdog in the past season. ทีมฟุตบอลนี้ทำผลงานเหนือความคาดหมายของทุกคน ด้วยการทำแต้มสูงสุดติด1ใน 3 ของทีมในลีกเดียวกัน หลังจากที่ในฤดูกาลที่แล้วตามหลังทีมอื่นมาโดยตลอดค่ะ ส่งท้ายคำในข่าววันนี้ด้วยคำคมจากนักพูดเดี่ยวไมโครโฟนมิชเฮดเบิร์กที่ว่า I'm a hard act to follow because when I'm done, I take the microphone with me. หมายความว่าการจะเป็นฉันได้ไม่ง่ายนะ เพราะพอฉันพูดจบฉันก็เก็บไมค์ใครก็ตามไม่ทันนั่นเองค่ะ แหมเรียกได้ว่าพูดจบเก็บไมค์ไปต่อไม่รอกันเลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเราค่ะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆได้ในคำในข่าวครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ